ตะไคร้ครับ กำลังงามเลยครับนี่ ซ้ำนี่ครับกำลังเสียบ โอ้นี่ครับโอ้แล้ว ซ้ำกันเลยครับ ของดีครับนี่ครับ นี่ครับ พอแล้วครับเห็ดถ่านครับ นี่ครับ ดอกงามๆเลยครับ นี่ครับพอแล้วครับ เห็ดเผิงครับวันนี้ครับ ดอกแรกครับ นี่ นี่ครับพอแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับดอกนี้ ทางไหนครับ นี่ครับ เห็ดดินครับดอกนี้ นี่ครับ สองดอก นี่ครับพอแล้วครับ เห็ดแดงครับอยู่กลางเดินนะครับ พ้นยางกายครับ ดอกงามครับนี่ครับ มื้อนี้มาพ้อครับ น้องกล้าบ้านนาคือเก่าแหละครับ แต่ว่าน้องกล้า บ่ได้มาครับมื้อนี้ฝนตก คือบ่คักเลยครับยามเช้า มาโคกคือเก่าแหละครับมาเก็บเห็ด มาแต่พ่อกับแม่มื้อนี้ น้องกล้าอยู่ นาอยู่ทางหลังกับยาย ไปเบิ่งเลยครับว่าสิ ได้ ได้เห็ดบ่มื้อนี้สิหมานคือมื้อวานบ่ น้องกล้าบ่มานำ ไปเลยครับไปเบิ่งเลยครับ ไปครับ นี่ครับพอแล้วครับเห็ดตะไคร้ครับ นี่ครับดอกน้อยๆครับ มีหมู่บ่ สงสัยสิบ่มีหมู่ครับดอกเดียวโทนๆเลย มื้อนี้เห็ดบ่ค่อยหลายครับ บ่ค่อยพ้อเลย นี่ครับ เห็ดแดงครับ คนหลายครับ สิได้ไปแกงบ่บุมื้อนี้ นี่ครับ กล้องเป็นมุมไปครับไปเบิ่งเรื่อยๆครับ นี่ครับ พ้อแล้วครับ จีเห็ดตะไคร้ครับ กำลังผูลูกมานี่ บ่ได้บานหรอกครับเห็ดคนหลาย นี่ครับ เห็ดตะไคร้เมื่อวานที่อั่น เห็นจีนไว้มันคือบ่ใหญ่ครับนี่อยู่คือเก่า ถามที่จีบ่ใหญ่เด้อครับ <laughs> ไว้มาเบิ่งหวานสิใหญ่บ่ใหญ่เด้อ อยู่ส่ำเก่า มื้อนี้ทันได้เห็ดอยู่ครับมื้อนี้ ได้เห็ดจักซุปนี่ล่ะ ไปครับย่างไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวพ้อเห็ดจั่งสิถ่ายให้เบิ่งครับ นี่ครับ เห็ดข้าวแป้งครับ เห็ดข้าวแป้งครับ ไปครับพ้อเห็ดจั่งสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับ นี่ครับพ้อแล้วครับ เห็ดข้าว เห็ดข้าวแป้งน้อยครับ โอ้โห <laughs> ครับ ฝนก็ตกครับมื้อนี้ฝนตกริน เปียกจื้นหมดเลย คนหลายครับมื้อนี้ ครับพ้อเห็ดจั่งสิถ่ายเบิ่งใหม่ครับ นี่ครับ พ้อแล้วครับ เห็ดแดงครับ อยู่เป็นแปลนคนบ่เห็นครับ นี่ครับดอกหนึ่งครับ สองดอกครับ นี่ครับสองดอกใหญ่ๆเลย นี่บ่บ่ ไปครับพ้อจั่งสิถ่ายใหม่ครับ นี่ครับ จีเห็ดตะไคร้หน่อย จีเห็ดตะไคร้อยู่โพน มันสิใหญ่ให้บ่ครับมื้ออื่น นี่ครับพอแล้วครับ มันมีกินเห็ดแดงครับ หวานเห็ดตะไคร้ไหล นี่เห็ดแดง สองดอกแล้วครับ นี่ต้องอยู่เป็นหมู่ครับเห็ดแดง นี่ครับดอกที่สาม โอ้ดอกนี่ จงใส่สีเนาครับ มาทันได้เห็ดด้วยครับมือคุณ เห็ดแดงไปครับไปเบิ่งกันอีก นี่ครับ โอ้เห็ดตะไคร้แล้วครับ ดอกไม่ใหญ่วันไหนหรอกครับอืม นี่ครับ นี่ครับ เห็ดแดงแล้วครับ นี่ครับ จีเห็ดตะไคร้ครับ กำลังงามเลยครับนี่ ซ้ำนี่ครับกำลังเสียบ โอ้นี่ครับโอ้ดู ซ้ำกันเลยครับ ของกีครับนี่ครับ นี่ครับ แล้วครับเห็ดดินครับ โอ้กีเห็ดตะไคร้ไหม โอ้สองกีเลยวะ เอาบ่หน่อยๆนึงวะบิว หน่อยๆนึงวะเอาบ่ ฮะ หน่อยๆอู้ยนี่วะ เว้ยนี่ก็ไม่นี่ก็ง่ายอยู่ดอก สามสี่กี นี่ครับกีนี่พ่อแล้ว นี่ครับพ่อแล้วครับ เห็ดแดงครับ นี่ครับ นี่ครับ พอแล้วครับกีเห็ดตะไคร้ครับ นี่แต่พองามครับ พอแซ่บๆไปแกงครับ นี่ครับพอแล้วครับ อืม นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ พร้อมงามเลยครับมัน นี่ครับ นี่ครับ ออกแล้วครับโอ้ มีตำงามเลยครับ นี่ เสียดายลูกชายบ่ได้มานำมือนะ ครับ นี่ครับพอแล้วครับ นี่มีแต่งามเลยครับมือเนี่ย นี่ครับ นี่ครับโอ้สวยสวย กำลังพอดีครับท่านนี่ นี่ครับพอแล้วครับ นี่ครับ สองดอกครับ เฮ็ดอัน เฮ็ดอีหยังบุเขาเอิ้นเฮ็ดอัน เฮ็ดหนาหัวติ เฮ็ดหนาหัวครับสองดอก อู้นี่ครับเฮ็ดตะไคร้แล้วครับ เห็นไหมครับ นี่ครับอีงามๆนี่ใส่งามๆเลยครับมือนี้ อีตะไคร้มีดังสีเลยครับนี่ ใส่สวยครับมือนี้ นี่ครับ เห็นอีกแล้วครับ เห็ดแดงครับโอ้ใส่สวย ดอกไงครับ นี่ครับดอกนึง โอ้ ลงมาทางนี้ได้เห็ดอยู่ครับ เขาโค้ยไหม เขาโค้ยไม่บานสิบ่ได้เห็ด ลงมากำลังเริ่มได้เห็ดแล้วครับ ไปครับเบิ้งปานนี้เลยครับ ออกแล้วครับเห็ดตะไคร้ครับ ดำงามเลยครับมือนี้ เห็ดตะไคร้ เห็ดยังมัน มันกับมัวเลย นี่ครับ โอ้โหสับมัว ครับ โอ้จนวันเนา ยังดอกนี้บ่เนา นี่ครับดอกนึง นี่ครับ นี่ครับ พอแล้วครับเห็ดถ่านครับ นี่ครับ ดอกงามๆเลยครับ นี่ครับพอแล้วครับ เห็ดเผิงครับวันนี้ครับ ดอกแรกครับ นี่ นี่ครับพอแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับดอกนึง ทางไหนครับ นี่ครับ เห็ดดินครับดอกไง นี่ครับ สองดอก นี่ครับพอแล้วครับ เห็ดแดงครับอยู่กลางเดินนะครับ พ้นยางกายครับ นี่ครับดอกงามครับ นี่ครับผลงานมือนี่ นี่ครับ นี่ครับผลงานมือนี้ ครับคลิปนี้กับว่ามีอย่างไรหรอกครับมาเก็บเห็ดหาอยู่หากินคือเก่าหรอครับ ก็สิได้ลงไปแกงกินน้ำเสานี่แหละครับ ไปล้างไปแกง พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ